And I got no watch on.
Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come back with me, come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับสตาร์อีกแล้วนะคะ ที่สะใภ้ยูเคเนาะวันนี้สตาร์ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องค่าครองชีพที่ประเทศอังกฤษเนาะว่าเป็นยังไงทำไมต้องมาคุยตรงนี้ <laughs> พอดีคุยไปด้วยแล้วก็ sort out cupboards ไปด้วยนะคะ เพราะสตาร์มีของเยอะมากเลยนะคะ ที่เป็นแบบให้ดูคือของเนี้ยบางอันมันต้องทิ้งเพราะว่าเราเก็บไว้นานมากแล้วนะคะ <laughs> เก็บไว้ประมาณสองปีแล้วก็ไม่ได้ใช้นะคะ มันก็หมดอายุแล้ว เพราะฉะนั้นก็ตามมาทิ้งกับสตาร์เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็สตาร์ก็ชวนคุยไปด้วยเกี่ยวกับที่อยู่ที่อังกฤษเนาะว่าเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็มาดูว่าค่าใช้จ่ายที่นี่นะคะ เป็นยังไง แล้วก็ใครอยากจะมาเที่ยวอะไรอย่างนี้ หรือว่าอยากจะมาอยู่จริงๆเนาะอ่าก่อนอื่นเลยเนาะอาหารกระป๋องพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นอาหารยอดฮิตมากๆนะคะ ก็มีหลายสิ่งอย่างมากเนาะที่ที่เราได้เก็บไว้เมื่อ <coughs> ปีมะโว ซึ่งเก็บไว้นานมากแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันก็จะ มันเป็นอาหารที่ ต้องกักตุนช่วงที่มันเกิดวิกฤตอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราตามมาดูกัน อย่างอันเนี้ยมันกระป๋องมันบอกว่า best before สองพันยี่สิบสาม ก็คือยังเก็บไว้ได้แต่บางอันซึ่งมันนานมากแล้วเนี่ยสตาร์ก็ไม่อยากเก็บนะคะ อย่างตัวเนี้ยมันเป็นสนิมเราด้วย แล้วก็มันบอกว่าจริงๆอ่ะคือ สองพันยี่สิบ อย่างเงี้ยก็คือเก็บไว้ได้แต่มันจะมีแบบ สองพัน คือไม่ควรเก็บแล้วไงอันเนี้ย แล้วก็ สองพันสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ย สองพันสิบเก้า ที่แบบมันหมดอายุไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงยังมีอยู่ ก็สตาร์ก็ว่าจะโละทิ้งแหละ แล้วก็ไม่ได้ใช้ อันนี้เป็น chili con carne ซึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าจริงๆอ่ะกล่องกระป๋องละประมาณ ยี่สิบสามสิบ บาทเนาะไม่ได้แพงอะไร แต่ก็มันเก็บไว้นานเดี๋ยวเราก็สมควรต้องโละทิ้งเก็บทิ้งบ้างแล้ว แล้วก็จะมีพวกอันนี้นะคะที่เป็นอันเนี้ยที่เพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วก็เป็นของที่มีอยู่ใน ที่จะใช้อะนะคะ แล้วก็ซื้อมาจากร้านไทยร้านเอเชียอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะมีพวกหน่อไม้เส้น แล้วก็พวกขนุนกระป๋องนะคะ มีกล้วย เอาทำกล้วยบวชชีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กล้วยน้ำว้าที่ปอกมาแล้วนะคะ ในน้ำเชื่อม แล้วก็มีหัวปลีนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วที่ใช้บ่อยๆ อันนี้ก็เป็นเอามาใส่สลัดนะคะ เป็นข้าวโพดนะคะ แกะเมล็ดมาแล้ว อันนี้ก็เป็นปลากระป๋องเนาะ หลายคนถามสตาร์ว่าปลากระป๋องที่นี่แพงไหม ปลากระป๋องที่นี่นะคะ อยู่ที่ หกสิบ พี น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท ยี่สิบห้า บาทอะไรเงี้ย แล้วก็มีกระป๋องใหญ่ด้วย อันนี้กระป๋องเล็กนะคะ กระป๋องใหญ่ก็อยู่ด้านใน เดี๋ยวสตาร์ให้ดู อันนี้คือกระป๋องใหญ่ ด้านบนคือกระป๋องเล็กนะคะ ก็จะเป็น สิ่งที่ มีไว้ติดบ้านนะคะ พวกมาม่าปลากระป๋องอะไรอย่างนี้เนาะ สตาร์ก็มีมาม่าด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ตอนนี้ก็ดูปลากระป๋องไปก่อน แล้วก็มีพวกน้ำกระทงน้ำกะทิไว้ทำแกงอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีพวกผักต่างๆ แล้วก็เห็ดกระป๋องเนี้ย ก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่แบบรวมมาแล้ว จะทำริซอตโต้ก็ได้ หรือว่าจะเอามาผัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่มีติดบ้านตลอดเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นแบบซอสผัดไทยนะคะ มาถ่ายคลิปแบบมืดๆแบบนี้ตอนนี้นะคะ ประมาณสักเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ หน้าหนาวมันก็จะมืด นี่คือซอสผัดไทยตราโลโบเนาะ เป็นขวดแบบนี้ใช้ง่ายมาก คือใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ เวลาผัดผัดเส้นแล้วก็ใส่ไข่ใส่แครอทแล้วก็สตาร์บางทีก็ ใส่กุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าไก่ หรือว่าไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้น่าจะประมาณไม่แน่ใจนะคะ ประมาณปอนด์กว่าๆอย่างนี้เนาะ เป็นซอสผัดไทยสำเร็จรูปเนาะ สองร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ก็จะมีส่วนผสมมาแบบเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Lazy garlic นะคะ เป็นกระเทียมที่สับมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น caramelized onion chutney นะคะ ก็จะหวานๆหน่อยนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เอามาทาขนมปังอะไรอย่างนี้ได้นะคะ หรือว่าทานกับชีสก็อร่อยนะคะ อันนี้ นี่คือวิถีชีวิตในอังกฤษนะสตาร์มีของอีกเยอะเลย เดี๋ยววันหลังสตาร์จะเอามาเปิดให้ดู แล้วก็มาชิมให้ดูเนาะ อันนี้ก็เป็นไส้กรอก ที่คนที่นี่ชอบกัน แต่ตาไม่ค่อยทานนะคะ เพราะว่า มันอยู่ในเนี้ยนานมาก มันเป็นกระป๋องที่ เขาเก็บไว้ได้นานสุดๆเลยนะคะ คนที่นี่ก็จะชอบทานนะคะ กับ หอมทอดที่แบบเกรียมๆเนาะ แล้วก็ใส่ขนมปังไส้กรอกแบบยาวๆเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของที่นี่เนาะ น่าจะประมาณปอนด์นิดๆอะไรเงี้ย แล้วแต่ยี่ห้อบางทีก็ไม่ถึงด้วยซ้ำเนาะ ถ้าช่วงไหนมีเซลล์เนาะ ก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้แพงมากอะของทุกอย่างที่นี่ ถ้าแบบคนที่อยู่ที่เนี่ย เราไม่ทานอาหารไทยอะ ก็จะ ถือว่าค่าอาหารเนี่ยไม่แพงเลย แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นตัวทูน่า สตาร์ชอบเอาอันเนี้ยมาทำขนมจีนนะคะ เพราะว่า น้ำยาขนมจีนเออเอามาทำ แล้วก็ตำเครื่องใส่กะทิ แล้วก็ใส่อันนี้นะคะ อร่อยมากๆนะคะ ไม่มีก้าง ไม่มีกระดูก คือแบบตำได้เลยนะคะ อันนี้ก็คิดว่าจะเอาไว้ตำแบบทำน้ำยาขนมจีนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นทูน่า เนื้อทูน่าเป็นก้อนๆเลยนะคะ เขามาแพ็คละสี่กระป๋อง แต่สตาร์ใช้ไปแล้วเหลือแค่นี้นะคะ ก็จะเรียงไว้ตรงนี้ แล้วก็เวลาหาจะใช้ก็ใช้ง่ายนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระป๋องอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นกิมจินะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซื้อมาจากร้านจีนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบกิมจิ <laughs> แบบเกาหลีนะคะ ก็จะมีอันนี้เอามาผัดกับข้าวก็ได้นะคะ หรือว่าจะทานแบบเป็นเครื่องเคียงก็ได้นะคะ กิมจิรสชาติเขาค่อนข้าง กลิ่นเขาค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาใส่แบบชีส แล้วก็ใส่ในมันฝรั่งทอดก็อร่อยนะคะ สตาร์เพิ่งเคยทาน แล้วสตาร์รู้สึกว่า เอ้ย อร่อยเหมือนกันนะ อร่อยดี ไม่เคยทานมาก่อน แล้วได้ทานครั้งแรกรู้สึกว่าอร่อยนะคะ เอามาใส่ในแบบ นิดนึง เอามาใส่ในมันทอดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ชีสละลายไปด้วยนะคะ อร่อยโคตรๆ <laughs> อาหารมื้อเย็นนะคะของสตาร์ง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นหอยลายผัดฉ่านะคะ ไวๆมาม่าแบบนี้นะคะ แล้วก็กินขนมเล่นด้วยนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ What's It นะคะ เป็นขนมแบบว่า อ่า ด้านในทำจากข้าวโพดเนาะ เดี๋ยวค่อยแกะให้ดูเนาะ และนี้นะคะ เป็นขนมแบบคล้ายๆกับ ขนมถุงห้าบาทบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย ขนมเด็ก ก็จะด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รสชีส นี่คือแบบจริงๆไม่ควรทานแต่รู้สึกว่าอยากลองนะคะ กรุบกรอบเลยทีเดียว เหมาะสำหรับการทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ มากๆนะคะ อืม อร่อยรสชีสนะคะ เป็นแบบนี้ ปกติไม่ค่อยทานแบบ แต่วันนี้รู้สึกแบบอยากอยาก <laughs> อยากทานของแบบไร้สาระแบบนี้เนาะ อันนี้มาในถุงเบ้อเริ่มเลยนะคะ แบ่งมาประมาณ ยี่สิบถุงหรือสิบแปดถุงอะไรอย่างเงี้ย แยกเป็นถุงเล็กแบบนี้มา ซึ่งโอเคมากๆนะคะ นี่คือบริษัทเดียวกับบริษัทเลนะคะ โวเกอร์ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีส่วนผสมของ อ่า แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็ rapeseed oil ชีสนะคะ นม แล้วก็มีกรดต่างๆที่เขาใส่เข้ามา หน้าต่างเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้คือแบบไร้สาระมากๆเลยนะคะ เก็บของเสร็จแล้วก็ โอเค ปิดคลิปแล้ว แล้วมาเจอกันใหม่ใน episode หน้าเนาะ <laughs> บ๊ายบาย